สิบ ข้อคิดเรื่องดวง ข้อ หนึ่ง วิบากกรรม มีหน้าที่ให้ผลแน่นอน ช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลายชีวิต เราจะเจอเจออะไรบ้าง นั่นแหละดวง ที่เราควรทำคือตอบโต้ดวงด้วยศีลห้า สอง หากวิบากมืดกำหนดให้ดวงตก ในช่วงใดแล้วคุณมีน้ำใจเสียสละกับทั้งรักษาศีลไว้ได้ ดวงอาจจะตกเหมือนเดิม แต่จะเสริมใจให้สูงขึ้นมาก สาม กรรมจากอดีตชาติเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต มันวางแผนชีวิตพวกเราตั้งแต่เกิดจนตาย ถ้าไม่มีกรรมใหม่ในปัจจุบันชาติ มางัดข้อได้สำเร็จ คุณก็จะรู้สึกเหมือนฟ้า และดวงดาวขีดชะตาไว้ตายตัวแล้ว สี่ กรรมเก่าสร้างทางเดินไว้ให้เดิน อย่างไรก็ต้องเดิน แต่ระหว่างเดินก็มีสิทธิ์ทำอะไรให้ดีขึ้นได้เหมือนกัน ห้า กรรมเก่าอาจทำหน้าที่สร้างฉากละครตอนแรก แต่กรรมใหม่ก็สามารถเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เหตุการณ์ดำเนินไปถึงตอนจบได้อย่างไร หก กรรมเก่าในอดีตชาติ ขุดทางให้เราเดินในปัจจุบันชาติ แต่ถ้ากรรมปัจจุบันมีพลังเหนือกว่า ที่ทำไว้ในอดีตชาติอย่างชัดเจน ก็อาจยกระดับให้เดินสูงขึ้นได้ หรือกระทั่งฉีกทางแยกเป็นตั้งฉากเลยก็ยังไหว หนึ่งชีวิตของมนุษย์เรามีศักยภาพได้มากขนาดนั้น เจ็ด เคราะห์ร้ายมีสองทางเลือกให้ลงเอย หนึ่ง คือยอมให้บาปเก่าพาไปแพ้หมดรูป สอง คือทุ่มหมดใจสร้างบุญใหม่เอาชนะ แปด ทำบุญมากช่วยให้ผ่านเคราะห์ร้ายง่าย แต่ไม่ทำบาปเลย จะไม่เจอเคราะห์ร้ายเลย เก้า คือจะได้พิสูจน์ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างในชีวิตจะดีขึ้น เรื่องร้ายจะบรรเทาเบาบางลง เมื่อสามารถหักห้ามใจ เอาชนะสิ่งยั่วยุที่ทำให้ผิดศีลห้าได้ ทุกข้อเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานพอ ข้อ สิบ เมื่อเรารับมือสถานการณ์อย่างมีสติ แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าตามกำลังปัญญา ไม่อิดออดโอดครวญหรือโทษฟ้าดิน อย่างนี้จะทำให้สงสารตัวเองน้อยลงเรื่อยๆ หวั่นไหวน้อยลงเรื่อยๆ แล้วที่สุดจะยิ่งมีแก่ใจบำเพ็ญทานบารมีกับศีลบารมี ด้วยความผ่องแผ้วมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละ ธรรมชาติความผ่องใสของจิต ถึงจะเริ่มมีอิทธิพล เกิดการจัดสลับคิววิบากใหม่ ในทางที่ดีขึ้น คนเราอยู่เหนือชะตากรรมได้ด้วยจาคะ ด้วยศีล แล้วด้วยการภาวนา พอมีแก่ใจสละสมบัติหยาบๆได้ ก็จะเริ่มมีกำลังรักษาศีล พอรักษาศีลได้ ก็เริ่มมีกำลังปฏิบัติธรรมภาวนา ถึงตอนนั้นโหราศาสตร์จะเริ่มทำนายเราพลาด คลาดเคลื่อน หรือกระทั่งเพี้ยนไปคนละเรื่อง เพราะกรรมใหม่มาโยกเกณฑ์เดิมไปเสียหมด